สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับพี่ปืนครับ Big Gun Funny นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความร่ำรวยนะฮะผมพูดเลยว่าคำคำนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยอยากร่ำรวยกันทุกคนแหละนะฮะ บางคนเนี่ยต้องไปเสาะแสวงหานะครับ เครื่องรางของขลังต่างๆนะฮะเอามาบูชาเพื่อที่หวังจะให้เราเนี่ยร่ำรวยนะครับบางครั้งเนี่ย เครื่องรางที่เรานำมาบูชาเนี่ยนะครับอาจารย์ก็ดี พิธีก็บริสุทธิ์ เจตนาการสร้างก็ดีนะฮะเรานำมาบูชาเนี่ยจนแล้วจนรอดเนี่ย ชีวิตเราก็ไม่เปลี่ยนสักที ทำไมเราถึงไม่ร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขาสักที คลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับวิธีที่ดึงดูดความร่ำรวยนะฮะหรือความโชคดีมาหาตัวเราเนี่ยนะครับครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกไว้ว่า อันดับแรกเลยนะฮะเราจะต้องเตรียมตัวเราเนี่ยให้มีคุณสมบัติที่จะรวยซะก่อนนะครับเปรียบเสมือนตัวเราเนี่ยเป็นเครื่องรับโทรทัศน์นะฮะการรับคลื่นสัญญาณที่ดีเนี่ยเราต้องจูนความถี่ให้ตรงนะฮะสัญญาณที่รับออกมาเนี่ยจึงจะออกมาเป็นภาพได้ นะครับความร่ำรวยก็เช่นกันนะครับถ้าเราไม่มีคุณสมบัติที่ดีเลยเนี่ยนะครับ ความโชคดีหรือความร่ำรวยเนี่ยอยู่รอบตัวเราเราก็จับไม่ติดนะฮะอย่างที่ผมเปรียบเทียบเหมือนโทรทัศน์นี่แหละนะครับถึงเราจะจับภาพได้สัญญาณเราอาจจะไม่ตรงความถี่เราไม่ได้กำลังรับเราไม่พอนะครับสัญญาณภาพก็ออกมาเนี่ยก็จะไม่ชัดเจนก็จะเป็นภาพที่เบลอนะครับครูบาอาจารย์บอกว่าการเตรียมให้มีคุณสมบัติที่จะรวย
No.
ก็คือต้องทำอะไรบ้างนะฮะ มีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างบุญให้เพียงพอซะก่อนนะครับเปรียบเสมือนการปลูกอ้อยอ่ะมันก็ต้องได้อ้อยนะฮะถ้าในชีวิตของคุณเนี่ยไม่เคยทำบุญทำทานนะฮะไม่เคยมีเมตตากรุณาต่อใครเลยบอกได้เลยครับมันก็ยากที่จะร่ำรวยนะครับคนที่ทำบุญนะฮะหมั่นทำบุญเนี่ยสร้างบุญสร้างกุศลอยู่ตลอดเวลาเนี่ยความร่ำรวยนะฮะมันก็จะหมุนกระแสแห่งบุญเนี่ยมันจะหมุนอยู่รายล้อมตัวคุณตลอดนะครับเมื่อกรรมเก่าของของเราเนี่ยลดลงนะครับบุญนั้นมันก็จะออกดอกออกผลนะฮะทำให้เราเห็นถึงความร่ำรวยได้นะครับบางคนบอกว่าสภาพของผมเนี่ยไม่พร้อมที่จะไปช่วยใครหรอกนะครับวิธีการทำบุญที่วันนี้ผมมาแนะนำนะฮะก็เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบนะครับ มีข้อเดียวเท่านั้นเองในสิบข้อที่เราจะต้องใช้เงินใช้ทองในการทำบุญนะฮะมีอะไรบ้างนะครับหนึ่ง การบริจาคทานนะครับ อันนี้เนี่ยแหละเป็นข้อเดียวนะฮะที่จะต้องใช้กำลังทรัพย์บางคนมีมีเงินน้อยนะฮะทำบุญทำทานน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็จะช่วยเสริมกระแสบุญให้ผู้คนเนี่ย ดีขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่มีกำลังพอนะฮะข้อนี้ก็ละเอาไว้ก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ สองนะฮะการรักษาศีลอันนี้ทุกคนทำได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องที่จะต้องใช้เงินใช้ทองอะไรเลยนะครับ สาม การภาวนานี่ก็เช่นกันนะฮะ สี่ การอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ห้านะฮะขวนขวายทำในกิจที่ชอบนะครับ หก เฉลี่ยความดีให้กับผู้อื่นนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการแบ่งปันการทำความดีให้กับสังคมนั่นเองนะฮะ เจ็ด ยินดีกับความดีของผู้อื่นนะครับ ก็คือเรื่องของเขาเรียกว่า เมื่อคนอื่นมีความสุขนะฮะ เราก็ยินดีไปกับเขาด้วยนะครับ แปด การฟังธรรมนี่ทุกคนทำได้แน่นอนนะครับ ข้อนี้ เก้า การสั่งสอนธรรมนี่เมื่อเรามีความรู้เรื่องธรรมแล้วนะฮะ เรานำธรรมะเนี่ยไปสั่งสอนผู้คนนะครับ เราก็จะได้บุญเพิ่มมากขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ เป็นการเสริมบุญให้กับตัวเราด้วยนะครับ แล้วก็ข้อสิบนะฮะ การทำความเห็นให้ตรงนั่นเองนะฮะ นี่ครับที่ผมบอกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบนะฮะ ก็คือบุญการทำกระแสบุญสิบประการนะฮะ ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็มีแค่ข้อเดียวเท่านั้นแหละที่เราต้องใช้กำลังทรัพย์ที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆสามารถ เร่งสร้างบุญให้กับตัวเองได้เลยสำหรับเคล็ดลับการให้ทานนะฮะสามประการนะครับ ที่เขาบอกว่ามีอานิสงส์ แรงมากๆเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง วัตถุทานบริสุทธิ์นั่นเอง ก็คือเป็นเรื่องของเงินที่เรามาทำบุญทำทานเนี่ยเป็นเงินที่เราประกอบสัมมาอาชีพโดยสุจริตนะครับ ไม่ได้ไปคดโกงใครเอามาทำบุญทำทาน อันนี้แหละก็จะเป็นอานิสงส์ที่ดีนะครับ สอง ผู้ให้บริสุทธิ์ก็หมายความว่าคนที่ทำบุญทำทานไปเนี่ยมีจิตใจที่ไม่หวังผลตอบแทนนะฮะ เราทำบุญไปเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ต้องหวังผลอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ทำบุญเพื่อความสบายใจ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเอง สาม ผู้รับบริสุทธิ์ก็หมายความว่าการที่เราทำบุญทำทานให้กับ คนดีมีศีลธรรมเนี่ย อานิสงส์แห่งบุญนั้นน่ะก็จะกลับมาหาเราเนี่ย แรงมากๆเลยนะฮะ ยิ่งเราไปทำบุญให้กับคนมีอยู่ในศีลในธรรมที่เขากำลังตกยากเนี่ยนะฮะ ลำบากนะครับ หรือว่าให้ทุนการศึกษากับเด็กที่ตั้งใจเรียนนะครับ อันเนี้ยเราก็จะได้บุญกลับมามากๆเลยนะครับ ครูบาอาจารย์นะฮะ ท่านเคยบอกว่าการทำบุญการทำสังฆทานเนี่ยให้เราระลึกนะฮะ ทำบุญถึงพระพุทธเจ้าท่านเลยนะครับ ถวายถึงท่านเลย โดยที่พระสงฆ์เนี่ยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่มารับ บุญกุศลครั้งนี้นะฮะ อานิสงส์ในการทำเนี่ยก็จะแรงมากๆนะครับ สำหรับการทำบุญทำทานนะครับ พระพุทธเจ้าท่านเคยสอนไว้ว่า หนึ่ง การทำบุญด้วยตัวเองนะฮะ แต่ไม่ได้ชวนใครนะครับ ถ้าเราเกิดในชาติหน้าพบพบหน้าเนี่ย เราก็จะเป็นคนรวยนะครับ แต่เราก็จะขาดบริวารนะฮะ กับสอง ดีแต่ชวนคนอื่นไปทำบุญนะครับ แต่ตัวเองเนี่ยไม่ยอมทำเลยนะครับ ชาติหน้าถ้าเราต้องมาเกิดจริงๆเนี่ย คุณก็จะเกิดเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ มีบริวารเยอะ แต่ตัวคุณเนี่ยจนนะฮะ หรือว่าสาม การทำบุญด้วยตัวเอง แล้วก็ชวนคนอื่นไปด้วย อันนี้แหละอานิสงส์ครบเลยนะครับ ชาติหน้าคุณก็จะเกิดเป็นคนที่ร่ำรวยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนมีบริวาร พร้อมทั้งมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะครับ วิธีที่สองนะครับ ที่จะทำให้คุณเนี่ย ร่ำรวยขึ้นมาได้นะฮะ ก็เปรียบเสมือนกันว่า ให้เราเนี่ยเพิ่มบุญเข้าไปเรื่อยๆนะครับแต่การเพิ่มบุญอย่างเดียวเนี่ยก็หมายความว่าเหมือนคุณเนี่ยเอาเงินฝากธนาคารไว้ทุกวันทุกวันคุณเปิดสมุดบัญชีคุณดูเนี่ยเงินคุณเพิ่มทุกวันแต่ก็ไม่สามารถหยิบจะออกมาใช้อะไรได้นะฮะเพราะว่าอะไรบางครั้งเนี่ย มีเจ้ากรรมนายเวรคอยติดตามอาฆาตคุณอยู่ เราไม่รู้หรอกครับว่าเราเนี่ยเกิดมาแล้วกี่ชาติกี่ภพนะครับมีใครเราเคยไปทำอะไรกับใครเขาไว้บ้างนะฮะเจ้ากรรมนายเวรของเราเนี่ยอาจจะเป็นทั้งสัตว์อาจจะเป็นทั้งมนุษย์อาจจะเป็นทั้งสิ่งไม่มีชีวิตต่างๆที่เราได้เคยไปกระทำไว้สิ่งเนี้ยคอยอาฆาตคอยปิดบังโชคลาภวาสนาของเราอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งนะฮะที่เพื่อนๆทำบุญไปแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับทั้งที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีนะครับทั้งที่เป็น มนุษย์นะฮะเป็นสัตว์หรือเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตต่างๆที่เราเคยไปล่วงเกินเขาไว้ไม่รู้ว่าชาติใดภพใดก็แล้วแต่นั่นแหละนะครับหรือทุกครั้งเนี่ยที่เพื่อนๆสวดมนต์เนี่ยก็ให้เพื่อนๆแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลนะครับแล้วก็ขออโหสิกรรมแก่เจ้ากรรมนายเวรนะครับเมื่อกรรมของเราลดลงนะฮะความอาฆาตพยาบาทของเจ้ากรรมนายเวรลดลงเมื่อไหร่นะครับจนที่เขารับกระแสแห่งบุญที่เราได้ทำทุกวันทุกวันเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้เหตุการณ์นั้นนะทุเลาเบาบางลงได้จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยโชคดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อวันใดที่พร้อมดอกไม้ของเราเนี่ยพร้อมที่ออกดอกนะครับอันนั้นแหละดอกผลของเราก็จะกลับมาหาเรานะครับ ชาติเก่าจะเป็นยังไงนะครับเราระลึกไม่ได้หรอกเอาชาตินี้ก็แล้วกันนะครับที่เราเห็นกันชัดๆเลยนะครับให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเร่งสร้างบุญสร้างกุศล เร่งสร้างความดีให้พอเร่งสร้างบุญแล้วก็ทำอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับรับรองว่าเพื่อนๆจะกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนจำไว้นะครับคนมีบุญเท่านั้นแหละที่จะร่ำรวยได้สำหรับวันนี้นะฮะขอให้ทุกคนร่ำรวยครับสวัสดีฮะ